เราลองตัวนี้ เฮ้ยมันฟิต มันฟิตได้ดีกว่าค่ะ มันแบบ มันดีอ่ะ มันดีจริงๆสำหรับแรกเกิด แล้วแล้วแล้วน้องก็ต้องเปลี่ยนบ่อยใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้แบบนี้นะ นี่นะคะ ทุกคนสวัสดีนะคะ พบกับแม่ตามแล้วก็น้องดีน่านะคะ น้องดีน่าสวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวค่ะผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะผ้าอ้อมที่น้องดีน่าเคยใช้มา ใช้แล้วดีจริงนะ ตามก็เลยเอามาบอกต่อนะคะ มีทั้งหมดสามยี่ห้อนะคะ ที่ใช้มาตั้งแต่น้องดีน่า เป็นเด็กทารกนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตอนนี้นะคะ ใกล้จะเอ่อเจ็ดเดือนกว่าแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ ใช้ดีค่ะก็เลยเอามาบอกต่อนะ ก่อนจะไปดูตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ น้องดีน่าสวัสดีก่อนสิคะ Look at camera สวัสดีทุกคนค่ะ <laughs> ทั้งหมดที่ใช้ดีก็มีทั้งหมดสามยี่ห้อนะคะ ที่เอ่อน้องดีน่าตั้งแต่แรกเกิดเลย เราก็ใช้ของยี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อมามี่ยที่หาซื้อได้จาก Aldi นะคะ Aldi นะคะ ถูกมากเลยนะ เป็นแบบแปะติดนะคะ ใช้ตั้งแต่ รุ่นรุ่นที่หนึ่งนะคะ number one two three จนสี่บวกจนห้าบวกนะคะ ใช้มาจนถึงน้องดีน่าเนี่ยหกเดือนแล้วค่ะ ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะคะ แบบผ้าเทปอะค่ะ แปะติดเอานะ อันนี้ก็ใช้ดีมากเลยนะ เพราะว่าเพื่อนของพ่อมาร์กนะคะ แนะนำมานะ ลูกลูกเขาใช้ตั้งแต่แรกเกิดนะ เราก็ลองลองหลายยี่ห้อค่ะ ตอนแรกเกิดเราใช้ลองลองแพมเพิร์สด้วย แต่พอเราลองตัวนี้ เฮ้ยมันฟิต มันฟิตได้ดีกว่าค่ะ มันแบบ มันดีอ่ะ มันดีจริงๆสำหรับแรกเกิด แล้วแล้วแล้วน้องก็ต้องเปลี่ยนบ่อยใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้แบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วพอโตมาหน่อยก็เปลี่ยนเบอร์ขึ้นเรื่อยๆค่ะ เป็นเบอร์สี่บวก จนตอนนี้เบอร์ห้าบวกแล้วค่ะ ตอนนี้ใช้รุ่นนี้ไม่ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวใหญ่เกินแล้วนะ ก็หาซื้อได้ที่ Aldi นะคะ เป็นแบบแปะติดเนาะ ใช้จนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกเดือนค่ะ พอเริ่มหกเดือนนะ ตามก็เปลี่ยน แล้วก็หา หามาเรื่อยๆค่ะ ก็ไปได้อีกหนึ่งยี่ห้อ <laughs> อีกหนึ่งยี่ห้อก็ของนี่ค่ะ ลูพิลูนะคะ ก็โตขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ก็มีขายที่ Lidl นะคะ ก็ราคาไม่แพงเหมือนกันค่ะ ราคาถูกนะคะ แล้วก็ใช้ดีด้วย ตัวนี้ตามจะใส่ให้น้องดีน่าเฉพาะตอนกลางวันค่ะ แบบเป็นกางเกงนะคะ สวม For your daytime yeah your daytime Nappy เป็นกางเกงค่ะ ใช้ดีนะคะ ก็จะเปลี่ยนทุก ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ ไม่เกิน สามสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ ของ แพมเพิส นะคะ ตัวนี้แพมเพิสก็ทุกคนก็รู้จักกันนะคะว่าเออว่าดีจริงๆ ตัวนี้ตามใช้ให้น้องดีน่าเฉพาะตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่าเขา ซึมซับได้นานตลอดทั้งคืนเลยค่ะ ก็ประมาณ สิบ ชั่วโมงก็เอาอยู่ สิบสอง ชั่วโมงตื่นมาเต็มเอียดก็ไม่ล้นนะคะ ของแพมเพิสก็ดีจริงๆค่ะสำหรับใช้ตัวเอ่อ Dry Night นะคะ Baby Dry Night นะคะตัวนี้ นะคะ ทั้งหมดมีสามตัวนะ ก็ดีจริงๆค่ะ ตัวอื่นที่เคยลองมาก็ ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ไม่ดีตามก็เลยเอาเอาแค่คัดเลือกมาแค่สามตัวที่ใช้ดีจริงๆนะคะ ตอนนี้ใช้ตัวไหนอยู่คะ ตอนนี้เป็นตอนกลางวันเราก็ใช้ตัว นี้อยู่ค่ะ ลูพิลูแบบกางเกงนะคะ สวมใส่พอเริ่มที่จะกระดึบกระดึบนะ ก็ใช้แบบแปะติดไม่อยู่แล้วค่ะ ก็ต้องแบบใช้แบบกางเกงที่สวมใส่เอานะคะ โอเค นี่แหละ เราก็มาแค่นี้นะคะ <laughs> มาบอกมาเล่าเรื่อง ผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะสำหรับคุณแม่ๆที่อยู่ฝั่งอังกฤษนะคะ ฝั่งยุโรปนะ ที่เมืองไทยก็ไม่มีขายนะ เพราะอีกสองยี่ห้อก็มีขายในในห้างของยุโรปนะคะ โอเคค่ะ ก่อนก็มีแค่นี้แหละ เราลากันไปก่อนนะคะ <laughs> นะคะ ลาก่อนนะคะ โอเค สวัสดีก่อนแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะเอาเรื่องราวของ ของใช้ดีๆของเด็กอ่อนมาฝากคุณแม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ น้องดีน่าสวัสดีค่ะก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ